มาค่ะ จักระสุดท้ายกันแล้ว จักระสุดท้ายนี้ชื่อจักระสหัสราระ หรือที่เรียกว่าจักระมงกุฎนะคะ เพราะตำแหน่งเขาจะอยู่เหนือสุดของกระหม่อมเราค่ะ แยกออกจากร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ธาตุนี้เขาเรียกว่าธาตุแห่งการรับรู้ค่ะ เกี่ยวข้องกับความรู้สึก รู้แจ้ง และการรับรู้ว่าเราทุกคนนั้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลค่ะ ทำให้เรารู้จักตัวตนเราดีขึ้นนะคะ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น รับรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน สัญญาณเตือนเมื่อจักระนี้ไม่สมดุลหรือสกปรกนะคะ เรามักจะมีอาการปวดศีรษะ ไม่มีสมาธิจดจ่อกับงาน รู้สึกล่องลอย ฝันกลางวัน เฉื่อยชา เกียจคร้าน เหงา มองเห็นแต่ปัญหาและความทุกข์มากมายในชีวิตตนเอง หาข้อดีในชีวิตไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีญาณลางสังหรณ์หรือไม่รับรู้คำแนะนำจากไกด์นำทาง ไม่มีศรัทธาในสิ่งใดๆ แม้แต่ตนเอง และมักจะรู้สึกว่าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทอดทิ้ง รู้สึกเห็นแก่ตัว ไม่สามารถมองโลกในมุมกว้างได้ ไม่สามารถรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะจากคนอื่นได้เลยค่ะ การแก้ไขนะคะ หมั่นฝึกนั่งสมาธิ หัดเข้าร่วมกิจกรรมอาสาช่วยเหลือผู้อื่น บันทึกสิ่งดีๆที่เราได้ทำในชีวิตประจำวันเอาไว้ และเมื่อไหร่ที่รู้สึกไร้ค่าไม่มีความหมาย ก็ให้หยิบบันทึกนี้มาอ่านซ้ำๆนะคะ เชื่อพลังในตนเอง เชื่อในความสามารถ และภูมิใจในตนเองบ่อยๆ แม้แต่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะ หมั่นฝึกโยคะแบบกลับหัวจะช่วยได้อีกแรงค่ะ ที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าจักระทั้ง4ส่วนบนของร่างกายนั้น มักจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ ส่วนจักระด้านล่างก็จะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับร่างกายและสัญชาตญาณ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดี จักระทั้ง7ต้องอยู่ในสภาวะที่สมดุล และสามารถทำงานส่งต่อพลังลมปราณได้อย่างคล่องและไหลโฟลว์ ก็จะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราสมดุลไปด้วยค่ะ นี่ถึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจและมีความรู้เกี่ยวกับจักระ ในเรื่องของหน้าที่ของจักระ เพราะจักระมีผลเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราโดยตรงนี่เองค่ะ และทุกอย่างแก้ไขได้เสมอ ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ แม้ร่างกายเราจะครบหรือไม่ครบ ขาดหรือไม่ขาด แต่จิตใจเรานั้นเป็นใหญ่ เหมือนกับคำว่า จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว เมื่อเรามีจิตใจที่ดีย่อมทำให้ร่างกายของเราดีไปด้วย แต่ถ้าร่างกายของเราเจ็บป่วยก็จะพาจิตของเราบกพร่องไปด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อจักระทั้ง7ของคุณสมดุลก็จะทำให้พลังปราณถ่ายเทได้สะดวก ชีวิตก็จะดีขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทำสมาธินะคะ ถือว่าเป็นผลดีกับจักระของเรา หลายๆท่านอาจมองว่าเรื่องของจักระนี้เป็นเรื่องไร้สาระ แต่ถ้าเรามองหานัยยะได้ นับว่ามีประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ มนุษย์ทุกวันนี้ใช้ความสามารถของจิตหรือสมองยังไม่ถึง 10% เลยค่ะ แต่ถ้าเราสามารถนำพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรามาใช้ให้ได้มากที่สุด ทั้งเรื่องของการงาน การใช้ชีวิต เราก็จะประสบความสำเร็จได้ดีไม่มากก็น้อยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเรามีศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็มักจะเกิดขึ้นเสมอค่ะ